สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังรายการผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับใน เรื่องราวที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับก็พูดถึงมา2ตอนแล้วล่ะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ทำอย่างไรนะครับเป็นคำถามทำอย่างไรที่จะทำให้อัลลอฮ์นั้นรักเราจริงๆพอพระทัยในตัวเรานั่นหมายถึงว่าลักษณะไหนการกระทำแบบไหนทำอย่างไรนะทำอะไรบ้างนะที่เราจะต้องมี แล้วก็ทำไปแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยในตัวเรานะครับซึ่งเกริ่นนำมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือการเตาบะห์ตัวบ่อยๆนะแล้วก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของนบีนะแล้วก็การที่เรานั้นมีความยุติธรรมมีความเสมอภาคการที่เรานั้นจ่ายทรัพย์ของเราเป็นหนทางของอัลลอฮ์การที่เรานั้นปรารถนาในการที่จะได้พบกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็พยายามสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการทำสิ่งที่เป็นตะตอวะและวันนี้ครับก็คือตอละบุนอิลมินอัชชะรอีหรือตอละบุดดีนนั่นเองนะครับนั่นก็คือการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของศาสนา เพราะคนที่เรียนศาสนาคือคนที่จะมีโอกาสได้รับความรักความพอพระทัยจากอัลลอฮ์มากกว่าคนอื่นคำว่าเรียนศาสนาที่นี้เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียนเพื่อให้เป็นโต๊ะครูเรียนเพื่อให้เป็นนักวิชาการไม่ใช่ครับแต่ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเราถือว่าการเรียนศาสนานั้นเป็นฟัรดูอีนนะครับ ไม่ใช่ฟัรดูกิฟายะนะฟัรดูอีนนะครับฟัรดูอีนก็คือเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่จะต้องมีนั่นเองวันนี้เราจึงเห็นว่า เวลาเรามีลูกนะครับ หรือว่ามีเด็กที่เราเอามาดูแลเนี่ยเราก็จะต้องให้เขาเรียนเรื่องราวของศาสนาตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละครับแล้วก็ถือว่าไอการไปเรียนนั่นน่ะเป็นฟัรดูอีน เราเองก็เหมือนกันนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เหมือนกันถึงแม้ว่าในตอนเล็กๆเราอาจจะเรียนมาแล้วตอนนี้เนี่ยการเรียนรู้ก็ยังถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนเหมือนกันนะครับไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วไม่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้แล้วเพราะหลายเรื่องราวที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจหลายเรื่องราวที่เราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เราจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจะได้ความรู้เพิ่มเติมเราจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนั่นเองและที่สำคัญก็คือว่าคนที่ เรียนในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยก็จะมีโอกาสในการที่จะทำให้เขานั้นได้รับความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีได้บอกว่าไมยุริดิลลาฮูบิฮิค็อยรอนยูฟักกิฮูฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮฺปรารถนาจะให้เขาได้รับคุณงามความดีพระองค์จะทำให้เขานั้นเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาวันนี้เนี่ยเราจึงปรารถนาในการที่จะให้อัลลอฮฺรักให้อัลลอฮฺทรงพอพระทัยเราจึงต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาและการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะครับวิธีการก็คือว่าเมื่อเรียนรู้แล้วเอามาปฏิบัติเราจะได้ไม่ลืมหลังจากที่เราปฏิบัติแล้วหลังจากที่เรา อยู่ตัวแล้วเนี่ยเราก็ส่งต่อเราก็บอกต่อเราก็สอนต่อมันก็จะทำให้เราได้รับผลบุญอย่างต่อเนื่องนั่นเองเพราะหนึ่งในสิ่งที่มันเป็นเสบียง ที่มันเป็นเสบียงต่อเนื่องของเราเลยก็คือความรู้ที่ยังประโยชน์ตามที่เราได้รับทราบกันมา3อย่างที่เมื่อคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็จะยังได้รับอยู่ก็คือ ซอดาเกาะห์การบริจาคที่เขาเคยให้ไว้กับคนในสังคมช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ให้การช่วยเหลือกับใครก็แล้วแต่นะครับที่หรือให้บริจาคให้กับมัสยิดให้กับ ตามโรงเรียนต่างๆสร้างถนนหนทางเราเนี่ยเป็นซอดาเกาะห์เขาเรียกซอดาเกาะห์ญาริยะห์แล้วก็อิลมินยุนตะฟะอุบิฮีความรู้ที่เป็นประโยชน์นั่นหมายถึงว่าเราเรียนรู้เรื่องราวของศาสนามาเราส่งต่อเราบอกต่อเราก็ได้บุญด้วยหลังจากที่เขาเอาไปปฏิบัติเอาไปสอนต่อเราก็ยิ่งได้บุญต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็วะลาดินซอลิฮินยะดะอูละฮูลูกที่ซอและขอดุอาให้เพราะนั้น เน้นหรือว่าโฟกัสกันที่เรื่องของการศึกษาเรื่องการเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆนะครับเพราะการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญก็คือว่า มันจะทำให้เรานั้นง่ายดายในการจะเข้าใกล้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่ามันซาละกะตอรีกันยัลตามิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกันอิลันญันนะห์ใครก็ตามที่ ออกเดินทางเพื่อไปแสวงหาวิชาความรู้ ต้องอย่าลืมว่าไอ้การที่เราไปเรียนรู้เนี่ยหรือการที่เราไปเรียนหนังสือเนี่ยจะไปฟังบรรยายจะไปส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ จะไปฟังที่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งการเปิดวิทยุฟัง เรื่องราวของศาสนาในบ้านมันก็มีการลงทุนมันมีค่าใช้จ่ายมันมีค่าไฟมันมีค่าเดินทางเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ความสูญเปล่าเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะแปรเปลี่ยนจะตอบแทนให้เป็นความง่ายดายเป็นตัวช่วยให้เราได้เกิดความสะดวกสบายในการจะไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีจึงบอกว่าใครก็ตามที่ซาละกะตอรีก่อน ยันตามิซูฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์อัลลอฮ์ก็จะทำให้ความ สะดวกความง่ายดายนั้นเกิดขึ้นกับเขาในการที่เขาจะมุ่งหน้าไปสู่สวนสวรรค์ของพระองค์นั่นหมายความว่าไอ้วิถีชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องจะอยู่ในคันลองที่ถูกต้องจะอยู่ในแนวทางที่จะนำเราไปสู่การได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเพราะเป้าหมายหลักก็คือว่าเราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเราจะได้เป็นบ่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยวันนี้ถ้าเราไม่เรียนเรื่อง ไม่เรียนเรื่องศาสนาสมมุติเราไม่เรียนเรื่องการนมาดมาเราก็นมาดไม่ถูกต้องเราก็นมาดไม่เป็นไม่รู้ว่าต้องอ่านอะไรไม่รู้ว่าก่อนนมาดเขาจะต้องอาบน้ำนมาดก่อนนะถ้าเราไม่เรียนอะไรเลยเนี่ยเราจะไปเรียนแบบเขาโดยที่เราไม่ได้เรียนรู้เลยเนี่ยถือว่าอันนั้นเราจะขาดทุนเพราะเราจะไม่เข้าใจว่าไอ้ที่ทำทำเพราะอะไรแล้วเราก็อาจจะทำแบบลวกๆสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะไม่ได้รับผลบุญจากภาคปฏิบัติอันนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องเรียนอย่างที่ผมบอกพอเรียนแล้วเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายมันก็มีการลงทุนแต่สิ่งต่างๆที่มันเป็นการจ่ายไปของเราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ด้วยกับรางวัลสบายใจได้นะครับว่าเราไม่ได้ขาดทุนแน่นอน ประการต่อมาก็คือว่า อัลฮุบบุฟิลละห์ เรา การที่เรารักกันในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องการให้อัลลอฮฺรักเราเงื่อนไขหนึ่งที่อัลลอฮฺตั้งเอาไว้ก็คือว่าเราก็ต้องรักกันเองด้วยรักกันเองในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮุบบุฟิลละห์ อัลฮุบบุฟิลละห์แล้วก็อัลบุกดุฟิลละห์นั่นแหละครับก็หมายความว่ารักในหนทางของอัลลอฮ์และก็เกลียดกันไม่พอใจกัน อันเนื่องมาจากการที่คนคนหนึ่งฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกรักเพื่ออัลลอฮ์เกลียดเพื่ออัลลอฮ์นั่นแหละเพราะนั้นคนที่รักกันในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขทำให้อัลลอฮ์รักและในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ถามหานะครับ อัลลอฮ์จะถามหาว่าไอนันมุตะฮาบูนะบิจาลาลี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตรัสถามว่าไอนันมุตะฮาบูน คนที่รักกันบิจาลาลีด้วยความยิ่งใหญ่ของฉันเนี่ยคือรักกันในหนทางของอัลลอฮ์รักกันในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์แนะนำกันเตือนกันในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์คนเหล่านี้อยู่ไหน หมายถึงอัลลอฮ์ ตัดถามหาตัดเรียกนะครับเพื่อที่จะให้ได้เข้าไปใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น อูซิลลุอันเยาอูซิลลุฮุมฟีซิลลีเยามาลาซิลละอิลลาซิลลีรอวะฮุมุสลิม ซึ่งในวันนี้เนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าฉันจะให้คนเหล่านั้นมาอยู่ภายใต้ร่มเงาของฉันและในวันนี้ไม่มีร่มเงาอื่นอีกใดอีกแล้วนอกจากร่มเงาของฉันเท่านั้นตามที่เรารับทราบก็คือว่า ถ้าใครก็ตามที่ปฏิบัติตัว แล้วก็เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เขานั้นรักกันไม่พอใจกันในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกลียดกันก็เนื่องมาจากคนหนึ่งฝ่าฝืนรักกันก็เนื่องมาจากคนคนนี้ปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮ์หรือเอาง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยไม่นมาด เพื่อนไม่นมาดเตือนกันแล้ว แล้วก็แนะนำก็แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องเลิกคบหรือเราต้องมีมาตรการเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำหรือไอ้การฝ่าฝืนของเขาเนี่ย อัลลอฮ์ไม่รักเมื่ออัลลอฮ์ไม่รักเราก็เลยต้องแยกจากกัน แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่เคร่งครัด กับอิบาดะห์นมาซ5เวลาครบแล้วก็เป็นคนพูดจาดีเป็นคนที่อยู่ในหลักการของศาสนาอย่างนี้เราต้องคบเขาแล้วก็จะต้องอยู่ร่วมกับเขาเพราะว่าการอยู่ร่วมกับคนดีเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุทำให้อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะฮะความจำเริญในชีวิตก็เกิดขึ้นแล้วก็บารากะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ก็เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรานั้นได้รับปัจจัยยังชีพให้เรานั้นได้รับคุณงามความดีมากมายนะครับคือถ้าอะไรก็ตามที่เราปฏิบัติแล้วมันเป็นความดีเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้ด้วยกับสิ่งที่เป็นความดีเพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกับสังคมเราก็ต้องเลือกที่จะคบคนเอาคนดีๆไว้เป็นเพื่อนนะฮะไอ้คนที่ไม่ดีก็พยายามขจัดทิ้งไปนะฮะพยายามอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากคนเหล่านี้เลยท่านนบีได้เตือนนะว่าเวลาคบเพื่อนให้คบ ให้นบีเปรียบเทียบนะครับเพื่อนดีเหมือนช่างเหมือนคนขายน้ำหอม เพื่อนไม่ดีก็เหมือนคนที่มีอาชีพตีเหล็กที่เต็มไปด้วยควันไฟซึ่งความต่างเราก็เห็นชัดเจนนะครับน้ำหอมมันก็มีกลิ่นหอมควันไฟมันก็กลิ่นควันไฟซึ่งถ้าหากว่าเราคบใครเนี่ยเราก็อาจจะไปมี กลิ่นของคนเหล่านั้นติดตัวเรามาด้วยเพราะนั้นนบีจึงให้เราเลือกคบคนดีนั่นเองนะครับประการต่อมาหรือลักษณะต่อมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยก็คือว่า อัลมุฮาฟะซะฮ์อะลันนะฎอฟะฮ์คนที่รักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำนะฎอฟะตุมินันอีมานอันนี้คือประโยคที่เราท่องกันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่าความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเพราะฉะนั้นอิสลามส่งเสริมอิสลามเน้นย้ำให้คนที่เป็นมุสลิมเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างในเรื่องของความสะอาด เราอย่ามีแค่หลักการนะ อันนะฎอฟะตุมินันอีมานความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาปรากฏว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวอย่างในเรื่องราวเหล่านี้เลยนะครับแต่งตัวก็ ดูมอมแมมนะแล้วก็ การปฏิบัติตัวก็ดูแล้วไม่ค่อย น่ายกย่องเหล่านี้มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะนะครับเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีที่จะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยเขาดูถูกอิสลามได้แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการแต่งตัวซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นมุสลิมที่ยึดมั่นต่อหลักการของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงการแต่งตัวก็สำคัญ เราต้องแต่งตัวในลักษณะที่คนเห็นแล้วเขายกย่องคนเห็นแล้วเขามองว่านี่คืออิสลามที่เน้นย้ำให้กับคนที่ เป็นผู้ศรัทธานั้นจะต้องแต่งตัวให้มันดูดีถูกต้องนะก็เกิดความเหมาะสมและที่สำคัญคือถูกต้องตามหลักการศาสนา เพราะนั้นเสื้อผ้าจะเก่าเสื้อผ้าจะใหม่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมันต้องสะอาดมันต้องสะอาดไม่ใช่ว่ามันดูแล้วสกปรกดูแล้วมอมแมมนะครับดูแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าพอเราสวมใส่เสื้อผ้าเพราะหลักของการแต่งตัวคือว่าเวลาใครเห็นเราเนี่ยต้องดูแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกว่าภูมิฐานไม่ใช่พอเขามองเรารู้สึกน่าสงสารมันก็จะกลายเป็นว่า เราเป็นภาพลักษณ์หรือว่าเป็น ผู้ที่แสดงแบบในเรื่องราวของอิสลามได้ ไม่ถูกต้องนั่นเองแม้กระทั่งการไปนมาดเนี่ยนะครับใน คำสั่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกก็คือว่า ยาบะนีอาดัมคูซูซีนะตะกุมอินดะกุลลิมัสยิดิน โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยพวกเจ้าจง ประดับประดาตัวของพวกเจ้าในทุกๆมัสยิด นั่นก็หมายความว่าการแต่งเนื้อแต่งตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราไปมัสยิดเราจะไปนมาดก็แต่งตัวให้มันดูให้ดูเหมาะดูควรนะครับไม่ใช่ใส่เสื้อเป็นรูปการ์ตูนนะหรือว่าใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีสันฉูดฉาดซึ่งมันก็ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับถึงแม้ว่ามันจะสะอาดถึงแม้ว่ามันจะใหม่แต่ว่าไอการประดับประดาตัวเราเองหรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูเหมาะสมถูกต้องเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อิสลามให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นผู้ศรัทธาในเรื่องของความสะอาดเราต้องพยายามรักษาอย่าให้เป็นแค่คำพูดอย่าให้เป็นแค่หลักการเราจะต้องเอามาเป็นภาคปฏิบัติด้วยนะครับใครจะไว้หนวดไว้เคราก็ ขลิบตัดให้มันดูเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ดูรุงรังดูเป็น นักร้องวงร็อกอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะดูเป็นภาพที่มันขัดกันกับหลักการของศาสนาเพราะนั้นอิสลามส่งเสริมเน้นย้ำในเรื่องของภาคปฏิบัติที่มันจะต้อง ดูแล้ว ดูดีและก็ได้รับการยอมรับนั่นเอง ใน คุณลักษณะต่อมานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรักทรงพอพระทัยก็คือเรื่องของ คนที่อัสซอบรูนั่นเองคนที่มีความอดทนนะคนที่มีความอดทน คนที่มีความอดทนก็คือคนที่เมื่อเขาเกิดอะไรก็ตามเขาก็จะเป็นผู้ที่สำนึกและก็ตระหนักเสมอว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นบททดสอบกับชีวิตของเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งมาเพื่อจะวัดระดับอีหม่าน ซึ่งเราหนีไม่พ้นทุกคนก็จะต้องเจอเรื่องราวตรงนี้ทั้งสิ้นนะครับจะต้องเจอกับบททดสอบที่จะเข้ามาในชีวิตกันทุกคนแหละครับไม่มีใครหนีพ้นหรอกนะเพียงแต่ว่ามันจะเจอกันในเรื่องราวใดเท่านั้นเองเพราะในอัลกุรอานอัลลอฮ์เน้นย้ำนะครับกับผู้ศรัทธาบอกว่าวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินันคอฟิวันญูอิวะนักซิมินันอัมวาลิวันอันฟุซิวัสซามารอตและแน่นอนเราจะต้องทดสอบสู่เจ้าทั้งหลายด้วยกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อไปนี้ ความกลัวความสูญเสียการความ ความขัดสนการสูญเสียคนนั้นเป็นที่รักการสูญเสียพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้รวมๆแล้วก็คือปัจจัย ดุนยาหรือมาตาอัดดุนยานั่นเองที่อัลลอฮ์ได้มอบให้กับพวกเราทุกๆคนและอัลลอฮ์ก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นบททดสอบเมื่อถูกทดสอบแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง พยายามอดทนและพยายามฝ่าฟันปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปให้ได้ทีนี้ถ้ามองในภาพกว้างในภาพใหญ่ก็จะพบว่านักวิชาการเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าไอ้อัศซอบรูหรือการอดทนเนี่ยมันจะมีอยู่3แขนงด้วยกัน3แบบด้วยกันอดทนอย่างที่1นะครับก็คือ อัศซอบรุอะลาตออะติลละอดทนในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่อัลลอฮฺสั่งเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับไอการปฏิบัติตามของเราเนี่ยบางทีเรามันก็เป็นไปด้วยความเขาเรียกเป็นไปด้วยความ ยากลำบากบ้างในช่วงแรกอันเนื่องมาจากว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกฝนมาแล้วก็ ทำให้จะต้องพยายามมากเป็นพิเศษก็ต้องอดทนในการปฏิบัติตามคำสั่งอันนั้นหรืออัศซอบรุอะลันมาอานินมาอาซีอะลันมาอาซีก็คืออดทนต่อการไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ห้ามอะไรเราก็พยายามในการที่จะไม่เข้าใกล้พยายามในการที่จะไม่ไปข้องเกี่ยวไปยุ่งกับมันซึ่งเราจะเห็นว่าการอดทนเนี่ยมันมีทั้งอดทนในการปฏิบัติตามคำสั่งอดทนในการออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามซึ่งมันก็ต้องใช้ความอุตสาหะทั้งหมดนั่นแหละครับมันคงไม่ได้อยู่ดีๆแล้วเราจะ เข้มแข็งในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทุกเรื่องหรือเข้มแข็งในการที่จะไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ อ่อนแอนะครับมนุษย์อ่อนแอแต่ว่าอีหม่านเท่านั้นแหละที่จะมาช่วยให้มนุษย์นั้นเข้มแข็งขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการอดทนอย่างที่3ก็อย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้นก็คืออดทนต่อเขาเรียกอานินมาซออิบหรือ อาลันมาซออิบหรืออาลันอิบติละนั่นเองอดทนต่อบททดสอบต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิต ก็คือความยากลำบากความทุกข์ระทมความขัดสนการสูญเสียอันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับดุนยาเพราะนั้นในการอดทนจึงมีอยู่4แบบด้วยกันอดทน ในการปฏิบัติตามคำสั่ง อดทนในการไม่ฝ่าฝืน อดทนต่อภัยพิบัติหรือบททดสอบที่เกิดขึ้นในชีวิตซึ่งการที่ใครก็ตามได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่อดทนเนี่ยเราเรียกว่าอัสซอบิรูน คนที่ได้ชื่อว่าเป็นอัสซอบิรูนนั้นแน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เตรียมรางวัลเอาไว้นะครับ ได้ชมเชยเอาไว้วะบัชชิริสซอบิรีน วะบัชชิริสซอบิรีนและจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลายเพราะคนที่อดทนนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ผลบุญ ให้การตอบแทนให้รางวัลและที่สำคัญคืออัลลอฮ์จะให้ความรักให้ความเมตตากับเขาวัลลอฮุยูฮิบบุสซอบิรีนนะครับอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลายนั่นเองและในประการสุดท้ายนะครับเป็นประการสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วก็คืออัตตะวักกุลนั่นเองการที่เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานต่างๆที่เราทำก็จะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงรักทรงพอพระทัยเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอิซาอะซัมตะฟะตะวักกันอะลัลลอฮ์เมื่อเจ้าตัดสินใจทำกิจการงานอะไรแล้วก็ตามเนี่ยให้มอบหมายไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ทำอย่างเต็มที่ส่วนความสำเร็จที่มันจะได้มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดนี่เขาเรียกตะวักกุลและคนที่มีลักษณะตะวักกุลเนี่ยอินนัลลอฮะยูฮิบบุลมุตะวักกิลีนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรัก บรรดาผู้ที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยคือคำตอบของคำถามที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องก็คือว่าทำอย่างไรล่ะที่จะให้อัลลอฮ์นั้นรักเราจริงๆซึ่งก็มีด้วยกันหลายข้อหลายประการนะครับและทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับความรักได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับสำหรับวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม